มาครับผม FC ทำงานต่อ อีก 3 วัน 4 วันยังไม่เสร็จ เพราะว่าไม่มีเวลาครับผม ก็ทำไปเรื่อย เมื่อคืนนี้ก็ โอ้ ตกหนักครับผม ฝนเนาะ FC ท่านที่อยู่ใกล้โขงก็ระวังด้วย น้ำโขงกำลังขึ้นครับตอนนี้ พอดีบ้านผมก็ลดแล้ว น้ำลดแล้ว ท่วมเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับผม นี่ FC สั่งไว้ 3 วันแล้วยังไม่เสร็จเลยครับเนี่ย เหลือแต่ใส่ตัวตบแล้วก็ปิดตาข่าย ก็ใส่ตามรูที่เจาะไว้นี่แหละ ก็ดัดครับผม ตัวนี้ก็หมุนใช้มืออย่างเดียว หมุนแล้วก็คีม ก็จะอยู่ลักษณะนี้ครับผม เรามาปรับแต่ง ก็จะได้แต่ละอัน กะระยะเอาเลย แล้วก็ค่อยมาวัดแต่งต่างหาก มาดึงช่วงหลังนะ ดึงช่วงนี้ ตัวนี้ก็คือมัดล็อกไว้ก่อน มาจัดทรงต่างหาก ก็จะชิดประมาณนี้ เอา ได้รูปแบบแล้ว นี่ก็มามัดครับผม มัดจุดนี้ แล้วค่อยดึง มัดก่อน แล้วค่อยมาจัดทรงทีหลัง ยังอยู่กับเกาะข้างครับผม FC มันสั่งไว้หลายวันแล้ว ยังไม่เสร็จ จัดทรงให้ได้ลักษณะนี้ครับผม มองไปก็พอตะข่ายมันจะลอดไปตรงนี้ ได้แล้ว ก็จะอยู่ประมาณนี้ ต่อเลย ตัดไว้เผื่อพับ นี่นะ โอเค ก็เผื่อพับ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ลวดครับผม ใส่มุมบนแล้วก็มุมล่าง วิธีสานตัวนี้ตัวสานตะข่าย ตัด ลวดก็ไม่ต้องเอาไว้เยอะครับผม เอาไว้แค่ดึงพอ ตัดทิ้งเยอะ เสียเปล่า ลักษณะก็จะได้รูปแบบนี้ แล้วค่อยมาผูกเชือกอีกครั้งหนึ่ง เป็นงานค่อนข้างทำได้ช้า เพราะว่าต้องดูลวดดูอะไรแต่ละขั้นตอนนะผม ยังไม่เสร็จนะ ใส่ไปกวดจนกว่าจะเสร็จ อันนี้ยังเป็นแบบเดิมอยู่ ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นไม้ เป็นไม้แบบ ใส่ไม้เพิ่มมาจุดนี้ ใส่ไม้เพิ่มมาจุดนี้ ให้เป็นที่ขังเลย ใส่ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดรูที่เราเจาะไว้นี่ครับผม แล้วก็วัดระยะด้วยว่าตรงกันหรือเปล่า วัดเข้าไปตรงนี้ครับผม ค่อนข้างทำได้ช้า เพราะว่าหลายอย่างครับผม ทั้งลวดทั้งไม้ ทำไม้ก็เป็นวัน ถามว่าทำวันหนึ่งวันหนึ่งถ้าทำไม้เสร็จก็ได้หลายอันอยู่ ประมาณ 10-20 กว่าอันอยู่ แต่ว่าต้องประกอบชิ้นงานไว้แต่ละอันให้มันเสร็จแล้วค่อยมาประกอบทีหลัง อันนี้ก็ไปให้แม่บ้านผูกเชือกทีเนี้ย นี่ครับผม ก็จะอยู่ลักษณะนี้แหละ ขั้นตอนแต่ละสิ่งละอย่างหลายขั้นตอนครับผมเนาะ นี่ เอา คลิปนี้ก็ฝากขอบคุณครับผม จะได้อยู่ประมาณนี้แหละ นี่ เกาะข้าง เอา โอเคครับผม คลิปนี้ก็ฝากขอบคุณ FC ครับผม ที่ติดตามและรับชมกับบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ